สวัสดีครับอาจารย์วันนี้จะมาพูดคดีอาชญากรรมหมอปอ กับการบังคับใช้ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญาเหตุการณ์โดยสรุปในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เกิดคดีอาชญากรรมที่ได้รับความสนใจจากสังคมอย่างกว้างขวาง คือคดีหมอปอหรือนางสาวนนทิยา คัวจัตุรัส พยาบาลสาวที่ถูกแฟนหนุ่มว่าที่เจ้าบ่าวยิงเสียชีวิตภายในบ้านพัก ราชการก่อนจะแอบเข้าไปใน และพยาบาลจัดฉากให้ดูเหมือนเป็นการฆ่าตัวตาย แต่ภายหลังตำรวจพบ พิรุธและสามารถจับกุมผู้ก่อเหตุได้อย่างรวดเร็ว
มาตรากฎหมายที่เกี่ยวข้องใน ประมวลทางอาญา มาตรา สองแปดแปด ฆ่าผู้อื่นระวัง ระวางโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี มาตรา สองแปดเก้า หากเป็นการฆ่าผู้อื่น โดยไตร่ตรองไว้ก่อน โทษจะหนักขึ้นประหารชีวิต มาตรา สามหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดห้า ความผิดฐานบุกรุก สถานใน ยามวิกฤต ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความทางอาญามาตรา สี่ นิยามของผู้ต้องหา มาตรา เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปด เจ้าพนักงานมีอำนาจออกกฎหมาย จับหากหลักฐานที่น่าเชื่อว่าได้กระทำความผิด มาตรา หกสิบหก พนักงานสอบสวน มีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐาน ทั้งพยานบุคคล วัต วัตถุพยาน มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด การยื่นคำคำฟ้องของอัยการ โดยระบุข้อเท็จจริงและพฤติกรรม ความผิด มาตรา เจ็ดสิบสอง ศาลจะต้องมีพิจารณา อย่างเปิดเผย โดยโอกาสจำเลยนำหลักฐานเข้าสู้ ครับ
พฤติการและขั้นตอนตามกระบวนการยุติธรรม หนึ่ง การจับกุมและการออกหมายจับ หลังพบศพเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหลักฐานเพียงพอจึง ออกหมายจับ ว่าที่เจ้าบ่าว ทันที การรวบรวมพยานเช่นภาพกล้องวงจรปิดโทรศัพท์ บันทึกเหตุการณ์สนทนา สอง การสอบสวนพนักงานสอบสวน สอบปากคำผู้ต้องหาพร้อมอาวุธวัตถุพยาน ส่งมอบให้กับอัยการ สาม การฟ้องคดีอาญา อัยการยื่นฟ้องต่อศาลระบุ กล่าวหาผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนพิจารณาคดีในศาลอย่างเปิดเผยตามหลักฐานกระบวนการยุติธรรม สี่ การพิจารณาศาลจำเลยใช้ ให้การรับสารภาพศาลจึงพิจารณา ในการลงโทษ สถานหนักตามกฎหมายคดี นี้ศาลพิพากษาให้ประหารชีวิตแต่จำเลยให้การรับสารภาพจึงลดโทษจำคุกตลอดชีวิต
การวิเคราะห์คดีฆาตกรรมหมอปอ คดีนี้เป็นคดีอาญาร้อนแรง ซึ่งเข้าข่ายความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ประมวลกฎหมายทางอาญามาตรา สองแปดแปด มีแรงจูงใจ จากความสัมพันธ์ส่วนตัว ความหึงหวง และความพยายามปกปิดพฤติกรรม ส่วนตัวของผู้กระทำความผิด ซึ่งทำให้พฤติกรรมพฤติการมีลักษณะ โหดเหี้ยมและมีการไตร่ตรองไว้ก่อน ประเด็นสำคัญ ทางกฎหมาย การจับกุมผู้ต้องหาโดยไม่มีหมายจับอาศัยอำนาจตามมาตรา เจ็ดสิบแปด วรรคสอง และมาตรา แปดสิบ ซึ่งอนุญาตให้จับกุมโดยไม่มีหมาย หากมีเหตุอันควรเชื่อว่ากำลังกระทำความผิดหรือเพิ่งกระทำความผิด พฤติกรรม และหลักฐาน แวดล้อม เช่น กล้องวงจรปิดพยานบุคคล และคำรับสารภาพทำให้การจับกุม ชอบด้วยกฎหมายครับ เรื่องย่อคดี สาเหตุและแรงจูงใจผู้ก่อเหตุคือ ว่าที่เจ้าบ่าวนายรัฐ นายรณนชัยเก่งปานชาติ ซึ่งสารภาพว่าผู้ลงมือฆ่าเพราะต้องการเอาเงินคืนสินสอด รวมถึงมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์และเรื่องกิ๊กของฝ่ายชาย แรงจูงใจอื่นมีทั้งเรื่องเงินกู้นับล้านที่เก็บไว้ให้หมอปอ เก็บไว้กับหมอปอ รวมทั้งเงินสินสอดและทอง และความไม่พอใจที่ฝ่ายหญิงยื่นคำขาดให้เลิกกับกิ๊กสาว ผู้สมรู้ร่วมคิด นายเก่งดำเนินการลงมืออย่างมีแผนโดยมีนางนฤมลช่วย สมบัติ หรือว่ากิ๊กสาวช่วยเหลือเช่นจัดหาอาวุธปืนลูกซองสั้นและขับรถไปส่งก่อน เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่พบว่าเธอมีส่วนร่วมในแผน ร่วมก่อเหตุฆาตกรรมด้วย ครับ
การสืบสวนและพยานหลักฐานวงจรปิดจับภาพชายต้องสงสัยมีลักษณะคล้ายเก่ง เดินเข้าออกบ้านพักหมอปอในช่วงกลางดึก ตำรวจพบหลักฐานเสื้อผ้า ไอ้โม่งและพฤติกรรมที่ตรงกับภาพจากกล้องวงจรปิด ซึ่งเมื่อนำมาสอบสวนนายเก่งจึงรับสารภาพนำไปสู่การจับกุมทั้งสองคน ผลการดำเนินคดีนายเก่งยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ยิงฝ่ายหญิงโดยด้วยปืนลูกซอง นางสาวนฤมลก็ถูกตั้งข้อกล่าวหาว่า ร่วมฆ่าโดยเจตนาและร่วม มีปืนไว้ในครอบครองโดยไม่มีอาวุธอนุญาต ศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตทั้งคู่อย่างไม่ลดโทษและไม่ได้ใช้ อภัยจากครอบครัวผู้ตายครับผมครับ